สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommy Kook นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วนะคะ วันเสาร์ในการฝึกโยคะ วันนี้กุ๊กก็จะแนะนำในเรื่องของการฝึกโยคะไหว้พระอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการฝึกโยคะที่ทุกคนจะต้องเรียนจะต้องเจอกันบ่อยๆนะคะ เราสามารถเลือกฝึกไหว้พระอาทิตย์ 3 รอบ 5 รอบ หรือ 7 รอบก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเริ่มจากท่ายืนนะคะ เป็นการวอร์มกล้ามเนื้อก่อน ให้ขยับขากว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกค่ะ ส่งแขนขึ้นด้านบน หายใจเข้า และหายใจออกค่อยๆคลายมือลดลงช้าๆ ค่ะ เราปรับลมหายใจพร้อมกับวอร์มกล้ามเนื้อ วอร์มร่างกายของเรานะคะ เพื่อเตรียมพร้อมในการฝึกโยคะ หายใจเข้ายืดกล้ามเนื้อหลังค่ะ ขึ้นไปส่งแขนขึ้นด้านบน หายใจออกประสานมือค่ะ ผลักฝ่ามือขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ ค่อยๆยืดลำตัวยืดหลังขึ้นไปทีละข้อทีละข้อทีละข้อ โดยที่หลังไม่แอ่น และค่อยๆคลายค่ะ ลดมือลงมา จากนั้นยกแขนฝั่งข้างซ้ายขึ้น หายใจเข้า เอนตัวช้าๆไปทางฝั่งด้านขวา ให้เรากดฝ่าเท้าให้แน่นเลยค่ะ เก็บหน้าท้องของเราเล็กน้อย ประคองหลังไว้ แล้วเปลี่ยนข้าง เอนตัวไปทางฝั่งด้านซ้ายเพื่อยืดสี่ข้างนะคะ และคลาย หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ ขึ้น หายใจเข้า และหายใจออกยืด เก็บแขนให้ใกล้กับศีรษะนะคะ หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ รอบสุดท้าย รอบนี้เราจะค้างนานกว่าเดิมนะคะ ประมาณ 4 ลมหายใจ แขม่วท้องเล็กน้อยค่ะ ช่วยประคองหลังของเราค่ะ ยืดฝั่งซ้าย แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ หายใจออก และค่อยๆยกตัวกลับค่ะ คลาย จากนั้นส่งแขนทั้งสองข้างขึ้นด้านบนนะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวมาด้านหน้าเป็น flat back ตรงนี้ให้ขาตึงๆเลยค่ะ แล้วกดช่วงหลังของเราให้ขนานกับพื้นมากที่สุด ทำเท่าที่เราได้นะคะ และค่อยๆคลายลดตัวลงต่ำ มืออาจจะไม่ถึงพื้น ให้เอามือจับที่หน้าแข้งก็ได้นะคะ หรือจะใช้บล็อกมาช่วยประคองไว้อีกทีหนึ่ง โค้งหลังของเราขึ้นมาเพื่อยืนค่ะ แล้วส่งแขนขึ้นด้านบน back bend ค่ะ ผลักสะโพกไปด้านหน้า ยืดหน้าท้อง ยืดหลัง เหยียดแขน หายใจเข้า ยืดตัวมาด้านหน้าเป็น flat back อีกรอบหนึ่งนะคะ คลายกล้ามเนื้อด้านหลังทั้งหมด หายใจออกคลายมือทั้งสองข้างลดลงเป็น forward fold ก้มศีรษะลง และยกตัวขึ้นใหม่ค่ะ roll up ค่ะ ค่อยๆ โค้งหลังขึ้นมา สู่ท่า back bend หายใจออก หายใจเข้าค่ะ ยืดตัวมาด้านหน้าเป็น flat back นะคะ ค่อยๆ กดหลังลง หลังตรงๆ ตึงที่กล้ามเนื้อขาด้านหลัง และ forward fold พยายามก้มศีรษะลงนะคะ ระวังนิดนึงถ้าใครหน้ามืดนะคะ อาจจะนั่งพักได้นะคะ หายใจให้ลึกออกยาวค่ะ จากนั้นงอเข่าสองข้างค่ะ รวบเท้าเข้ามาหากันมากที่สุด ยืนชิดติดกันเลย ย่อเข่าเป็น chair pose ผลักสะโพกไปด้านหลังส่งแขนขึ้นด้านบน หายใจเข้า หายใจออกให้บิดตัวไปทางฝั่งด้านขวาค่ะ ดูจากด้านข้างนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ ให้ใช้ช่วงข้อศอกหรือว่าหลังแขนนะคะ ค้ำต้นขาบริเวณด้านข้าง เปิดไหล่ฝั่งด้านบนค่ะ และหายใจเข้าทรงตัวขึ้นมา พนมมือค่ะ ยืดหลังตรง หายใจออกกระดกส้นเท้าขึ้นมา ท่านี้จะช่วยเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อบริเวณช่วงขาข้อเท้าให้แข็งแรงนะคะ จากนั้นลดส้นเท้าลงค่ะ แล้วย่อเข่าอีกครั้งหนึ่งเป็น chair pose ค่ะ บิดตัว twist ไปทางฝั่งด้านซ้าย พยายามให้เราเนี่ยดันสะโพกไปทางด้านหลังเยอะๆนะคะ น้ำหนักจะลงที่ส้นเท้ามากกว่าปลายเท้า ดีค่ะ เปิดไหล่ฝั่งซ้าย บิดตัวให้มากขึ้น หายใจเข้าค่ะ คลาย แล้วยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยืนตรง พนมมือ และค่อยๆลดมือทั้งสองข้างลงมาพนมที่กลางอก ต่อไปนะคะ เราจะฝึกท่าไหว้พระอาทิตย์กันนะคะ กุ๊กจะทำทั้งหมด 3 รอบเป็นแบบ basic นะคะ แล้วก็อีก 1 รอบเป็นแบบ advance พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้ยืนขากว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกค่ะ ส่งแขนขึ้นด้านบน back bend ค่ะ ผลักสะโพกเล็กน้อย หายใจเข้า หายใจออกให้ก้มลงเป็น forward fold ถ้ามือแตะพื้นไม่ได้ให้จับตรงข้อเท้านะคะ แล้วก้มให้มากที่สุด จากนั้นงอเข่าวางมือแตะพื้นค่ะ ถอยขาขวาไปทางด้านหลัง วางหัวเข่าลงที่พื้น กดสะโพก ยกตัวขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยืดอกแหงนหน้าขึ้น มือจะปล่อยลงสบายๆ พนมมือด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงแขนยืดกลับไปนะคะ ให้ต้นแขนใกล้ศีรษะ จากนั้นลดมือทั้งสองข้างลงวางที่พื้น หายใจเข้ากระดกเท้าหลัง ดึงขากลับไปด้านหลังสู่ downward facing dog นะคะ กดส้นเท้าและก้มศีรษะลง ไม่กลั้นหายใจ ยืดลำตัวมาด้านหน้าเป็นท่าแพลงหายใจเข้าวางเข่าให้กระดกก้นแบบนี้นะคะ และวางหน้าอกกับคางตั้งพื้น สังเกตว่าท้องล่างกูจะไม่แตะพื้นนะคะ ผลักขึ้นมาเป็น upward ค่ะ ถ้าใครไม่ไหวงอข้อศอกได้นะคะ ใครไหวยกต้นขาไว้ จิกเท้าค่ะ ส่งกลับไปเป็น downward facing dog นะคะ คลาย งอเข่าค่ะ ก้าวเท้าฝั่งข้างขวามาด้านหน้า และวางเข่าซ้ายลงที่พื้น ก็จะสลับข้างกับเมื่อกี้แล้วนะคะ หายใจเข้า หายใจออกกดสะโพก ยืดอกแหงนหน้าขึ้น พนมมือ หายใจเข้า หายใจออกยืดและค่อยๆเอนกลับช้าๆ พยายามไม่แอ่นหลังหรือยืดหลังเยอะจนเกินไปนะคะ ลดหรือวางมือลงที่พื้นหายใจเข้าค่ะ ดึงเท้ามาด้านหน้าเป็น forward fold ค่ะ ให้เรายืดขาและก้มศีรษะลง พนมมือด้านหน้าค่ะ โค้งหลังขึ้นมาทีละข้อนะคะ แล้วผลักสะโพกเล็กน้อยเป็น back bend หายใจเข้า ขยับมือกลับมาพนมที่กลางอกหายใจออก อันนี้คือ1รอบนะคะ ต่อรอบที่2 หายใจเข้ายืด back bend หายใจออกยาวช้าๆ ค่อยๆ ลดมือลงต่ำหรือจับข้อเท้า ก้มศีรษะลง ลดมือลงงอเข่าค่ะ ถอยขาขวาไปด้านหลัง ถอยกว้างๆเลยนะ กดสะโพก หายใจเข้า หายใจออก ยืดท้อง ยืดอกเงยหน้าขึ้น พนมมือด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกเหยียดแขนค่อยๆดึงแขนกลับมาค่ะ แล้วยืดอก หายใจเข้าออกปกติได้นะคะ ไม่กลั้นใจนะ หายใจเข้าค่ะ ลดมือลงวาง ดึงเท้าไปด้านหลังสู่ downward ค่ะ กดส้นเท้า ยกสะโพกสูง ก้มศีรษะลงต่ำ กระจายน้ำหนักที่ฝ่ามือดีๆ แล้วทำท่าแพลง หายใจเข้า ลดเข่า กระดกก้น หายใจออกวางอกกับคางตั้งพื้น ให้ศอกอยู่ใกล้ๆตัว จากนั้นผลักขึ้นมาค่ะ Baby Cobra ก็คืองอศอก เหยียดสุดก็คือ upward นะคะ ยกต้นขาลอยขึ้น downward ค่ะ จิกเท้า ดึงกลับ หายใจออกยาวๆ งอเข่าก้าวเท้าข้างขวามาด้านหน้าหามือ แล้ววางเข่า กดสะโพกให้ต่ำค่ะ เข่าด้านหน้าจะไม่เลยข้อเท้านะคะ กดสะโพกยืดอกแหงนหน้าเล็กน้อย พนมมือด้านหน้าหายใจเข้า และหายใจออกค่ะ ค่อยๆยืดแขน และลดมือลงวางที่พื้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกดึงเท้ามาด้านหน้าเป็น forward fold ก้มศีรษะลงช้าๆ พนมมือค่ะ ยกลำตัวขึ้น หายใจเข้ายืด ให้ดันก้นนะคะ ไปด้านหน้าเล็กน้อย แล้วกลับมาพนมมือที่กลางอกนะคะ จบรอบที่2 ต่อไปรอบที่3ค่ะ หายใจเข้ายืด หายใจออกค่อยๆ ลดลง forward fold งอเข่าสองข้างค่ะ ถอยขาขวาไปด้านหลัง วางเข่า หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆกดสะโพกลง สังเกตว่าพอเราทำวนหลายๆครั้งนะคะ กล้ามเนื้อจะค่อยๆยืดมากขึ้นตรงนี้ค่ะ ให้เราค่อยๆกดหรือพุชไปให้มากกว่าเดิม พนมมือหายใจเข้า หายใจออกดึงแขนกลับมาค่ะ ลดมือลงวางที่พื้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ดึงเท้าไปทางด้านหลัง สู่ downward facing dog นะคะ กดส้นเท้าลงให้ใกล้พื้นมากที่สุด ยืดตัวมาเป็นท่าแพลงนะคะ หายใจเข้าลดเข่าวาง กระดกก้น หายใจออกลดคาง ลดอกวางที่พื้นเลยค่ะ แล้วผลักขึ้นมาเป็น upward facing dog นะคะ ถ้าเรายืดแขนสุดยกต้นขานิดนึงด้วยนะ เพื่อเซฟหลัง กลับไปสู่ downward ค่ะ กดส้นเท้าและก้มศีรษะลง งอเข่าก้าวเท้าขวามาหามือด้านหน้าค่ะ แล้ววางเข่าข้างซ้ายลง ค่อยๆกดสะโพกลง ยืดอกแหงนหน้าขึ้น หายใจออกยาวๆ พนมมือขาด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยืดและดึงกลับ ลดมือลงวางที่พื้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เป็น forward fold ยืดขาและก้มศีรษะลงช้าๆ พนมมือค่ะ ยกลำตัวขึ้นมา หายใจเข้าผลักสะโพกไปด้านหน้า และหายใจออกค่อยๆดึงกลับมาค่ะ จบรอบที่3นะคะ ต่อไปเป็นรอบที่4นะคะ ก็จะยากขึ้นมานิดนึงนะคะ ลองดูนะ หายใจเข้าค่ะ ผลักสะโพกไปด้านหน้า เหยียดแขน หายใจออกยาวๆ ก้มศีรษะลงต่ำ ลดมือลงวางที่พื้นค่ะ จากนั้นถอยขาขวาไปด้านหลัง ปกติเราจะวางเข่านะคะ คราวนี้เราจะไม่วางเข่า balance ตัวดีๆ ยกตัวขึ้นมา หายใจเข้าเป็น high lunge หายใจออกกดสะโพกงอเข่าด้านหน้า ยืดอกแงนหน้าขึ้น ขาด้านหลังยืดตึง ส้นเท้าเปิดไว้ พนมมือหายใจเข้า และหายใจออกค่อยๆดึงกลับ พยายามค่อยๆ move ช้าๆ control กล้ามเนื้อดีๆนะคะ และทรงตัวดีๆ ลดมือลงหายใจเข้า ดึงเท้าไปหลังค่ะ เป็น downward facing dog นะคะ กดส้นเท้าก้มศีรษะลง ยืดลำตัวมาด้านหน้าเป็นท่าแพลงค่ะ ลำตัวเป็นเส้นตรง เกร็งท้องเกร็งก้น ไม่ไหววางเข่าแบบนี้ งอข้อศอกให้อยู่ใกล้ตัว ลดลงไม่ถึงพื้น จากนั้นปล่อยเท้าลง ผลักขึ้นมาเป็น upward ค่ะ ก็จะใช้หลังแขนค่อนข้างเยอะกว่าเซตแรกๆ ถ้าไหวจิกเท้าเลย แล้วดึงกลับค่ะ สู่ downward นะคะ ก้มศีรษะลง งอเข่าค่ะ ก้าวเท้าข้างขวามาด้านหน้าให้ใกล้มือที่สุดเลย ไม่วางเข่าด้านหลังแล้วนะ ยกส่งตัวขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกยืด แงนหน้าขึ้น พนมมือหายใจเข้า หายใจออก เอนตัวช้าๆ ครั้งที่4ก็จะช่วยในเรื่องฝึกความแข็งแรงไปด้วยนะคะ ลดมือลงวาง หายใจเข้าค่ะ ดึงเท้ามาด้านหน้าให้เป็น forward fold หายใจออกยาวๆ ยืด และก้มศีรษะลง จากนั้นพนมมือค่ะ ยกลำตัวขึ้นมา ไล่กระดูกสันหลังทีละข้อค่ะ แล้วผลักสะโพกไป ยืด หายใจเข้า back bend หายใจออกคลาย พนมมือที่กลางอก และหายใจเข้าลึกออกยาวนะคะ และนี่ก็คือการฝึกไหว้พระอาทิตย์นะคะ มีทั้งแบบง่ายแล้วก็แบบยากเลยนะคะ ลองฝึกหรือเลือกดูนะ ตามร่างกายที่เราไหวนะคะ ค่ะ ต่อกันเลยนะคะ ให้เรานั่งลงที่แมทเลยค่ะ เหยียดขาตรง ยกแขนค่ะ ทั้งสองข้างขึ้นด้านบน หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยาวๆให้พับลำตัวลงค่ะ เป็น sit forward fold ใครมีผ้าขนหนูเตรียมมานะคะ อาจจะเอาไปเกี่ยวที่ปลายเท้าได้เลยนะ และก้มศีรษะลง ดึงปลายเท้าเข้ามาให้มากขึ้น ยืดหลังกดลำตัวให้ต่ำ ให้รู้สึกกล้ามเนื้อด้านหลังคลายตัวทั้งหมดเลย ตั้งแต่ต้นคอหลัง ขาด้านหลัง ฝ่าเท้า และยกตัวกลับค่ะ คลายมือ ลดลง ต่อไปทวิสต์บิดตัวนะคะ ให้เราใช้ขาข้างขวาค่ะ ข้ามขาข้างซ้าย และใช้มือซ้ายกอดแบบนี้นะ มือขวาวางด้านหลัง มันก็จะหมุนตัวกลับมาหากุ๊กแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นกระจกสองหน้าเลย ใช้แขนซ้ายพยายามดัน หรือถ้าใช้ข้อศอกค้ำที่ต้นขาได้นะคะ ก็ให้เลือกที่ค้ำเลย แล้วก็ขยับตัวให้ใกล้เข่ามากที่สุดเลยค่ะ หมุนตัวเปิดไหล่ขวา ให้รู้สึกร่างกายหรือกล้ามเนื้อของเรานะคะ รอบลำตัวของเรามีการบิดมากขึ้น มีการนวดท้องนะคะ ช่วยขับลมลดแก๊ส คลายหลัง และคลายค่ะ เปลี่ยนข้างสลับ ขาซ้ายข้าม มือขวากอด หายใจ เข้า และออกลดมือข้างซ้ายวางด้านหลัง หายใจลึก ออกยาวค่อยๆออกแรงค่ะ บิดทีละนิดทีละนิดนะ ตั้งแต่เอว หลัง อก แล้วก็ไหล่ และคลาย ค่อยๆหมุนกลับมาค่ะ ขยับเท้าออกนะคะ เช็คขาเบาๆ ค่ะ จากนั้นให้หมุนตัวกลับมาด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะยืดข้อต่อสะโพกกันนะ เพื่อลดอาการปวดหลังนะคะ หรือใครที่นั่งทำงานนานๆเนาะ ก็จะเมื่อยหลังเมื่อยสะโพกล้าวลงขา ค่ะ ให้เอาขาข้างซ้ายไว้ด้านบนนะคะ ข้อเท้าจะอยู่เหนือหัวเข่าข้างขวา ถ้าตึงไม่ไหวให้ลดข้อเท้าลงมาต่ำได้นะคะ ส่งแขนขึ้นและก้มลงไปด้านหน้าเลยค่ะ ก็จะรู้สึกตึงที่สะโพกบริเวณด้านซ้ายของเรานะคะ ค่ะ ค่อยๆยืดลำตัวไปด้านหน้าอีกนิดนึง เดินมือไปด้านหน้าค่ะ แล้วกดลำตัวหรือศีรษะให้ใกล้พื้น ยกลำตัวคลายขึ้นมา และคลายหายใจออกค่ะ เปลี่ยนท่าสลับนะคะ เปลี่ยนข้างนะ ขาขวาค่ะ อยู่ด้านบน ซ้อนแบบนี้นะคะ ถ้าใครตึงมากไม่ไหวเลื่อนขาขวาลดลงมา หรือจะเป็นท่านั่ง ขัดสมาธิก็ได้นะคะ ก้มลำตัวลงเลย หายใจลึก หายใจออกยาวๆ ถ้าไหวพยายามยืดหลัง ส่งลำตัวมาด้านหน้าค่ะ กดลำตัวให้ต่ำ และยกตัวกลับขึ้นมาหายใจเข้า คลายหายใจออก ดึงเท้าออกจากกันได้เลยนะคะ วางฝ่าเท้าลงที่พื้นค่ะ ค่อยๆลดตัวลงนอนหงาย ตะแคงข้างนอนก็ได้นะคะ หรือเอนนอนแบบนี้ ให้เอาฝ่าเท้าทั้งสองข้างประกบกันนะคะ เปิดเข่าให้กว้างค่ะ จากนั้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงปลายเท้าเข้าหาอก ช่วงที่เราดึงนะคะ พยายามให้หลังส่วนล่างติดชิดพื้น แล้วพยายามเปิดหัวเข่าให้กว้าง ดึงปลายเท้าเข้าหาช่วงอกให้มากที่สุด ค่อยๆคคลายค่ะ รวบหัวเข่าเข้ามา และกางแขนออกระดับช่วงหัวไหล่ หายใจเข้า ออกกดเข่าลงทางฝั่งด้านขวา ให้หันหน้าไปทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ถ้าหัวเข่าไม่ถึงพื้นนะคะ อาจจะใช้มือข้างขวาช่วยกดหัวเข่าได้นะ และพยายามหมุนตัวให้มากที่สุด และเปลี่ยนข้างค่ะ สลับ และดึงเข่ากลับมาตำแหน่งเดิมนะคะ กอดเข่าทั้งสองข้างหายใจเข้า หายใจออกยกศีรษะขึ้น และลดลงค่ะ จบแล้วนะคะกับการฝึกโยคะ 20 นาทีนะคะ อย่าลืมพักศพ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อคลายกล้ามเนื้อแล้วก็คูลดาวน์ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปกุ๊กนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ ให้มีสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน กุ๊กเปิดคลาสสอนออนไลน์แบบสดส่วนตัวนะคะ ถ้าสนใจสามารถแอดไลน์ส่วนตัวเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ฝากกดติดตามกุ๊กผ่านช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น IG TikTok แล้วก็ Facebook นะคะ มาเป็นครอบครัวออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ